เออ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องบทประยุกต์อนุพันธ์ เรื่องค่าสูงสุดต่ำสุด นะแล้วก็ เออผมก็จะ อธิบายว่า เออมันจะมี มันจะมีเออเขาเรียกว่าค่าวิกฤต หนึ่งเดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่โจทย์นะหนึ่งค่าวิกฤต สองคือ จุด สูงสุด ต่ำสุด มันจะมีสัมพัทธ์ กับกับสัมบูรณ์ อ่ะสัมบูรณ์ผมเขียนต่อเลยนะสัมบูรณ์ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีกวะ มีอะไรว่าลืมละ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม ไอจุดเปลี่ยนเว้าเนี่ย ไม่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 ออกแล้ว มันจะมีฟังก์ชันลดฟังก์ชันเพิ่มก็ไม่ออกแหละแต่มันก็สัมพันธ์กันหมดเป็นเรื่องเดียวกันนะเนาะ เป็นเรื่องบทประยุกต์เหมือนกันทีนี้ก็จะเอาแค่สอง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 อันเนี้ยที่อธิบาย ค่าวิกฤตค่าวิกฤตมันคืออะไร มันก็คืออย่างนี้นะ สมมุติเรามีกราฟ อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม กราฟเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันอาจจะเป็น x กำลังสาม ax กำลังสาม a ก็เป็นตัวแปรสัมประสิทธิ์นะ บวก b x กำลังสอง บวก x อะไรเงี้ย ค่าวิกฤตก็คือก็คือ ก็คือค่า x เมื่อเราใส่ ใส่แกนให้มันปุ๊บตรงนี้เป็นแกน เป็นแกน x นี่เป็นแกน y เนาะ ค่าวิกฤตก็คือตรงเนี้ย คือ x ที่ ที่ ที่ตำแหน่งที่จุดยอด ของกราฟ จุดยอดของอจุดสูงสุดต่ำสุดแล้วกันนะจุดที่มันอยู่ต่ำสุดกับสูงสุด ซึ่งตรงนี้ slope มันจะเป็นศูนย์เนาะ slope slope คืออะไร slope ก็คือ y ส่วน x เมื่อเราเอา y มาส่วน x เนี่ยมันจะเป็นค่า slope เหมือนเรามีเส้นตรงเนาะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยก็คือว่า เส้นเส้นมันไปอย่างเงี้ยเส้นมันเฉียงอย่างเงี้ยทำอันนี้แกน x นี่แกน y อย่างเงี้ย slope จะเป็นบวก slope เป็นบวก หรือและอีกในนึงก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าถ้ามันกลับจากจากตรงนี้ลงมาทางนี้นี่จะเป็นลบเนี่ย slope เป็นลบ slope เป็นลบ หรือเป็นฟังก์ชันลด ก็มีลักษณะว่าถ้าตรงนี้มาตรงนี้อันนี้คือฟังก์ชันลด ถ้าตรงนี้อย่างเงี้ยฟังก์ชันเพิ่มก็คือ slope เป็นลดแต่ถ้าจุดนี้ slope มันจะเป็นศูนย์ slope มันจะเป็นศูนย์ก็คือมันจะเป็นเป็นจุดที่จะเปลี่ยนจะไม่มีความชันพูดง่ายๆ ใช่ไหมวะเออไม่มีความชันเพราะจุดเนี้ยจะไม่มีความชันเพราะมันเป็นศูนย์ ถ้ามันเป็นอย่างนี้คือ slope เป็นลบเหมือนเราเฉียงไปทางนี้เนาะ slope เป็นลบอันนี้เป็นบวก คือเวลามันเป็นเส้นตรงแล้วเนี่ยเวลาแทนค่าสมการเนี่ยมันจะเป็นบวกอันนี้ก็เป็นลบ เนี่ยก็เป็นลบอันนี้ก็จะกลับมาเป็นบวกเหมือนเดิม ทีนี้ไอ้นี่จุดวิกฤตเนี่ยความหมายของมันก็คือว่า จุดที่ทำให้กราฟเส้นนั้นน่ะ มันมี slope เป็นศูนย์แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่จากลงมาขึ้นหรือจากขึ้นของกราฟแล้วก็ลงมาเป็นจุดยอด ของแต่ละช่วง ทีนี้ไอ้จุดสูงสุด จุดสูงสุดต่ำสุด ก็คือเนี้ยจุดเนี้ย จุดนี้ก็จะมีคู่อันดับ x y ใช่ไหมจุดนี้ก็จะมีคู่อันดับ x y x นี่ก็คือจุดตรงเนี้ยที่มีค่า x ของก็คือค่าวิกฤต นะค่าวิกฤตค่าที่ทำให้ กราฟมีการขึ้นลงณจุดเนี้ย ค่า y ก็คือ เอ่อเป็นเป็นค่าของจุดวิกฤต ค่า x เป็นจุดวิกฤตไอ้ค่า x เป็นค่าวิกฤต เมื่อเราแทน x เข้าไปในฟังก์ชันนี้จะจะได้เท่ากับ y ถูกไหม ค่า y ตรงนี้ก็คือเป็นค่า วิกฤตณจุด x เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็คือดูเป็นพูดง่ายๆว่าตรงนี้คู่ดับ x y ตรงนี้มันเป็นจุดวิกฤตนี่ก็เป็นจุดวิกฤต เหมือนกันแล้วจุดวิกฤตตรงนี้มันก็สัมพันธ์กับสูงสุดต่ำสุดเหมือนกันซึ่งเราต้องมาหา ว่าอันไหนต่ำอันไหนสูงนะฉะนั้นค่าสูงสุดต่ำสุดก็คือค่านี้ค่านี้ไอจุดพิกัดเนี้ย ทีเนี้ยสัมพัทธ์กับสมบูรณ์มันต่างกันตรงไหน ปกติแล้วถ้าเราหาค่า วิกฤตได้แล้วเราก็จะไปแทนในสมการเนี่ย แต่สมการ fx เดิมอ่ะ fx เดิมก็สมการดั้งเดิมเลยเนี่ยมันจะได้ค่าสัมพัทธ์มา แต่ถ้าเรามีการกำหนดช่วงเข้ามาเช่นเรามีการกำหนดช่วงช่วงของ x จากลบ x เนาะถึงบวก x เนี่ย ช่วงตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็น ลบ x ถึง ช่วงช่วงช่วงปิดนี่เขาเรียกเครื่องหมายปีกกาเนี่ยช่วงปิดที่เราอยู่ในข้อสอบของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกช่วงปิดมันก็จะเป็นตัวเลขมาว่าอ่ะตั้งแต่ลบหนึ่งคือเขากำหนดตามโจทย์นะลบหนึ่งถึงถึงสามเนี่ย อันนี้ในช่วงเนี้ยเราก็ดูว่าในช่วงเนี้ย อะไรมันสูงสุดในช่วงลบ ลบหนึ่งนะสมมติเราลบ x ถึง x ใช่ไหมตรงนี้เราก็จะเป็นลบหนึ่ง ถึงสาม ไอ้ค่าที่มันอยู่ในช่วงนี้มันจะมีจุดสูงสุดต่ำสุดกี่ค่าก็ตามเนี่ย ที่สูงที่สุดของของช่วงหนึ่งถึงสามเนี่ยมันคือค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่มีช่วงกำหนดมา เราก็แทนค่าในฟังก์ชันเดิมมันอะ แต่มันจะเป็นสัมพัทธ์ สรุปสัมพัทธ์กับสมบูรณ์แตกต่างกันที่ว่าการแทนค่าอะไรเหมือนกันทุกอย่างเลยในฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชันเดิมคือฟังก์ชันเริ่มแรกที่โจทย์ให้มานะที่ยังไม่มีการ diff อะไรอะ พอเราแทนค่า x ที่เป็นค่าวิกฤตเข้าไปในฟังก์ชันเดิมถ้าไม่กำหนดขอบเขตมามันจะเป็นสัมพัทธ์ แต่ถ้ากำหนดขอบเขตเมื่อไหร่นั่นแหละคือขอบเขตเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราใส่สมมุติเรา สมมุติว่าตอนนี้สมมุติว่า ฟังก์ชัน อ่า fx นะสมมุติโจทย์ขึ้นมาสมมติ fx เท่ากับ เอ่อ x กำลังสามบวก ห้า x บวกสองสมมุติฟังก์ชันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกกำหนดช่วงมาเงี้ย เราเอาแค่ ไอ้ลบหนึ่งเนี่ยกับสามเข้าไปแทนในสมการเราก็จะได้ว่า f ลบหนึ่ง แล้วเราก็แทนค่าไป แทนอะไรที่มันเป็น x เราก็แทนได้ลบหนึ่งหมดเลย แล้วก็บวกสองเนาะแล้วก็คิดออกมามันก็จะได้ค่าค่า f ค่า y มา ใช่ไหมแล้วเราก็จับจับมันคู่เป็นคู่อันดับเป็นลบหนึ่ง กับ กับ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  f f ลบหนึ่ง ก็คือค่า y นั่นแหละ แล้วมันมีกี่อันมันมีสามด้วยเราก็ใส่สามไปเหมือนกันทำเหมือนกันล้อกันเลย ก็ได้ค่า y y y มาหรือเท่ากับคู่อันดับของ เอ่อ สาม x เท่ากับสามแล้วก็ fx เท่ากับสาม ตรงนี้มันจะเป็นช่วงของค่านี้ซึ่งมันเป็นค่า ในขอบนี้ ในในขอบเขตนี้แล้วตรงตรงกลางที่มันมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องหาจากการ หาค่าวิกฤตก่อน นะแล้วก็เอาค่าวิกฤตมาใส่ เราก็จะรู้ว่าในช่วงหนึ่งถึงสามเนี่ย ตรงไหนเป็นสูงสุดต่ำสุด ซึ่งมันมีช่วงขึ้นเกิดขึ้น ก็จะเป็นค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ก็คือต้องมีช่วงแต่ถ้าไม่มีช่วงมากำหนดเราไม่แทนค่าช่วงเข้าไป ในในฟังก์ชันเดิมเราต้องหาจุด ค่าวิกฤตมาแทนแล้วก็เราก็มาเขียนกราฟ แล้วเราก็จะได้ค่า สูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์สรุปอีกทีนึงก็คือค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์กับสมบูรณ์น่ะมันเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่า เมื่อเรามีขอบเขตของ x เข้ามาใส่ มันจะกลายเป็นสูงสุดสมบูรณ์ในขอบเขตนี้ มันเหมือนกับการ diff diff มีอย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าเหมือนการ integrate ที่มีขอบเขต เออมันก็จะกลายเป็นสมบูรณ์ แต่ถ้ามันไม่มีขอบเขตให้มันมันก็เป็นค่า integrate ลอยๆที่ต้องบวก c อ่ะ ถ้าใครเคยเรียน integrate มาเนาะ งั้นผมก็จะเริ่มแล้วละกัน เดี๋ยวพักคลิปแค่นี้ก่อน ก็คือ เราจะในโจทย์เกี่ยวกับบทประยุกต์ที่มันจะอยู่สองสามข้อหลังที่อาจารย์เขาอธิบายในคลาสเหมือนเราทำให้เราเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจตอนนี้ผมกำลังจะอธิบายให้เข้าใจว่า มันก็หาแค่ค่าวิกฤตกับค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์สมบูรณ์ซึ่งมันจะมีเนื้อหาอยู่ประมาณสี่ step นะเอาแค่นี้ก่อนนะ